โต้งเป็นไงวันนี้เราภารกิจ
ครับผม
ของเรา
สวัสดีครับ เอฟ ซี
ภารกิจเรา
ภารกิจเราคือไปกู้รอบที่เรา
แงบ
แงบที่เราใส่ไว้เมื่อวาน
ไป ไป ยามแงบกบ
ครับผม
ที่ใส่ไว้แต่ฝนตกเมื่อคืนฝนตกหนักอะ่ะ
ครับ ยามแงบ
กลัวน้ำจะ
สูตรอ้ายสายัน
กลัวน้ำจะท่วมแงบซะแล้วมั้ง
ครับผม
ไปไปดูกัน
เรียบร้อยครับไม่ต้องกลัวหรอกพี่
ท่วมใช่ไหม
ท่วมท่วมแน่นอน
โอ้ ทำอะไรกันครับ <laughs> ครับ โต้งหลังแรกเรา ใส่ตรงนี้เนาะ ไหน ไม่เหลือครับน้ำท่วมแงบจริงๆด้วยครับ
อ่า
ต้องแหวกเข้าดิ
อ่า
โอ
ชม
้
ท่านผู้ชมชม จะมีอะไร
แงบเรา
จะมีอะไรหลงเข้ามาเปล่า
ไม่มี
กบ
โอ้
อบอบ
เว้ยอะไรอ่ะ
อบอบพี่
ขา เฮ้ยได้กบจริงๆด้วยหนึ่งตัว
<laughs>
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย กบเข้ามาจริง
ครับ
น้ำท่วมเหรอตายป่ะ
น้ำท่วมเขาตายเขาหันใจไม่ได้พี่น้ำท่วม
โอ้ กบมันหายใจในน้ำได้แป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ตลอดเวลา
ไม่ได้ตลอดเวลา
โอ้ ได้กบจริงนะครับ
<laughs>
กบเข้ามาหนึ่งตัวแต่
หนึ่งได้หนึ่งโบกี้
ได้กบหนึ่งตัวแต่น้ำท่วมกบเลยหายใจไม่ได้โอ้ทรมาน ทรมานกบเท่าเรา อ่าสรุปว่า
สรุปว่าหลังแรกเราได้หนึ่งโบกี้
ได้ได้หนึ่งตัวครับ
ครับผม
ตายแล้วอะทำอะไรกินได้เนาะ
เราก็ต้อง ตากแดดปิ้ง
ตากแดดปิ้งเหรอ
ครับผม
ตากแดดโอ้แสดงว่าแสดงว่าเหยื่อนี้พอได้เนาะปลาทู
ก็ก็ก็ พอได้ครับ
เรารอบหน้าเราต้องใส่
ใช่
อยู่บนบกเนาะใส่ริมริม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ได้ใส่มาก
ฮะ
เย้ได้ได้กบหนึ่งตัวครับ
<laughs>
แต่แต่กบเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตครับ
แต่กบ อ่า
อ้าว
เป็นไงยกขึ้นหน่อย
โต้งคิดว่า น่าจะมีปูเข้าไปด้วยนะพี่
ไม่เข้าไม่ได้หรอกถ้าเข้า
ฮะ
ถ้าเข้าออกไม่ได้หรอกแง่มัน
ถ้าเข้าแล้วเข้าออกไง
ออกไม่ได้หรอกไม่มีปู
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มีมี
ไม่มีปู
ปูเขาอยู่ข้างนอก
อืม
ปูเขาอยู่ข้างนอกแล้วเขา
มันใช้แง่แง่เอา
ครับผมเขาใช้กล้าม
เออ
กัดขากบ
โอ้ ได้ผลจริงเนาะ ปะ
ไป
หลังสองกัน
เราจะไป เอาหลังสองกัน
ปะ
ไป
ถือไปด้วย
เราเอาหลังแรกวางไว้นี่ก่อนได้ไหม
เอาไปด้วยเลย ถือไปท่องวนออกนู่นเลย
เพราะว่า
อืม วนออกซอยนู้น
ทำอะไรกันครับอาจารย์เองอาจารย์เอส คุยงานครับ <laughs> ไม่ร้อนเหรอ ร้อนไหม
โอ้ย เสียดาย กบ ไปหลังสองครับ เราก็หากินอยู่แถวแลนด์มาร์กเนาะ ทุ่งนาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็บรรยากาศสวยงามครับ
บรรยากาศสวยงาม ถ้านักท่องเที่ยวมาเป็นคู่นี่ เลือกเลย
เลือกมุมนั่งใช่ไหม
เลือกมุมนั่งสวีทหวานคุยกันแบบ
ใช่ไหมครับช่วงนี้ใช่ครับ มาเที่ยวนะมาเป็นคู่ๆครับ มี โอ้นี่ผมย้ายขึ้นมาไว้บนแล้วเมื่อเช้ามา
อ๋อครับผม
เรามาดูดิ อุ้ย
หลังนี้ตัวใหญ่จัง หลังนี้ไม่มีอะไร
หลังนี้ไม่ได้เนาะ
เข้ามารับประทานเหยื่อที่เราเอาไว้
หลังนี้มันจมแต่ผมยกขึ้นมาไว้ริมแม่ปูเห็นไหม
ฮะ
ปูมารอ
แต่มี มีปูอยู่ตัวหนึ่งเข้ามารออาหารอยู่
ปูมารอเงียบ อืม
งั้น
ไม่ได้หลังนี้
ตอโต้งจะเอาเหยื่อที่เราใส่ แงบให้เขาเลยดีกว่า
เทให้ได้เหรอ
ครับผม
ว่าไงเราก็เปลี่ยนเหยื่อใหม่เนาะ
ครับ
อ้าวสองหลังละได้หลังหนึ่ง
ครับผมเอาให้เขาหมดเลย
เอาเหยื่อออกเลยเนาะ โอ้ เฮ้ยกบกบกบ
เดี๋ยวเขา
กบเราล่วงมาแล้ว โอ้ย
เข้าได้
แสดงว่ากบน่าจะเข้าก่อนฝนตกป่ะ
ใช่พี่เข้าก่อนฝนตก
ฝนตกฝนตกตอนดึกๆเนาะ
ใช่ครับ ตกช่วงประมาณตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ย
สามที่สี่ เออมันเลยน้ำเลยท่วม
ครับผม
ไปหลังที่สามกัน หลังสามผมใส่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปดูทำเลแบบว่าได้ไหม ผมเป็นคนเลือกหมายหลังที่สาม
อ่า
ให้โต้งยามให้เลย
location นี้พี่โอเล่เลือกเองนะครับ
<laughs>
<laughs>
คงไม่รอดอ่ะก็คงจะน้ำท่วมเหมือนกัน เพราะฝนตก เราลืมคำนวณว่าฝนจะตก ต้องใส่ริมริมบนบก
เราไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศนะพี่นะ
ใช่ อุ้ย แงบหายสิ น้ำแรงมาก
ไปกับน้ำ
โอ้ หลังสามครับ
อู้อะไรนี่
อะไรอะไร
ลุ้นกันหน่อยฮะ
หลังสาม
ได้มาสองสาม
ปู
สามชีวิต
ได้ปูหลังสามครับ
ครับผม
ปูเข้าไปได้ไงอ่ะ
ปูเข้ามาสาม
เนี่ย
โบกี้
หันฝั่งนี้หน่อยโอ้หลังสามได้ปูครับ
เอ้าเมื่อกี้ยังเห็นสาม
ล่วงไปตัวเมื่อกี้ตัวเล็กล่วงไปตัวหนึ่งโอ้หลังสามตรงนี้มันเป็นทางปูเยอะเนาะน้ำ
เหรอ ทางผ่าน
น้ำมันเชี่ยวครับฝนตกด้วยเมื่อวานนี้ตอนใส่
ทางผ่านทางผ่านปูพี่
เมื่อวานนี้ตอนตอนใส่
ปูก็หากินทางนี้
ตอนใส่วางน้ำไม่เยอะ ฝนตกไงลืมคำนวณ ฝนตก
ครับ
อาหยิบยกมาสามอันสรุปหน่อยครับท่านผู้ชมสรุป
สรุป <laughs>
ใส่แงบกบสามหลังครับ
ครับ
ได้กบหลังหนึ่ง
กบหนึ่งโบกี้
แล้วก็ได้ปู
ปู สามโบกี้
ได้ปูสามโบกี้ครับ
อ่าฮะ
ครับสรุปสามหลัง
สามหลังได้กบหนึ่งโบกี้
อ่า ครับ
ปูสามโบกี้ครับ
ต้องเอาหยิบกบมาหิ้วโชว์ได้ไหมครับ
<laughs> ได
เทโช้ว์จะได้ขึ้น
โชว์เหรอมีโชว์ไม่มีชาร์จ
ถือแงบด้วยครับนี่ครับได้กบจริงครับหนึ่งแต่กบหนึ่งตัวท่านถ้าน้ำถ้าฝนไม่ตกเนาะ
อ่าฮะ ใช่ครับ
ถ้าฝนไม่ตกนี่โอ้โห
ถ้าฝนไม่ตกกบคงไม่ตาย
พอพอได้ป่นเนาะป่นได้ป่ะเนี่ยป่นกบ
ครับผม ป่นได้พี่
ป่นเนาะอืมอืมโอ้เท่มากครับครับโอเค
ครับผม
ลา เอฟ ซี นะครับ
ครับ
ฝากติดตามหน่อยเนาะคลิปเราก็เนี่ยนะครับ
ฝาก ติดตามช่องโอเล่ เอ็ม อี สองนะครับ
ก็จะมีคลิปหลากหลายเนาะ
ครับผมหลากหลาย
คอนเทนต์หลากหลาย หากินบ้างพยายามหาอะไรแปลกๆมาดักให้ชม
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
รอบต่อไปเราจะใส่แงบกุ้งไหม
ใส่ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งเนาะ
ครับผม
ใส่กุ้งเต้นกุ้งฝอยเนาะ
ใช่ครับกุ้งฝอย
กุ้งฝอย
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นเดี๋ยวถ้าคืมดีเอาเขาเรียกอะไรเอาผ้าอะไรลอกเหรอเขาเรียกว่าอะไรเอาผ้ามาทำเป็น
ครับเป็นหลี
เป็นหลีเออใส่หลีปลาเนาะ
<laughs> ครับผม
น่าสนใจหลีปลาก็น่าสนใจเนาะน่าจะได้ปลาเยอะปลาซิวปลาอะไร
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
อืมโอเคครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขปราศจากโรคภัย
คลิปนี้
ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ